อ่ะเวลาก็จำกัดซะด้วยการเมืองแทบไม่เหลือเวลาแต่เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูผมเชื่อว่าท่านนายกทูลเกล้าแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนใหม่ ซึ่งอย่างที่ทราบกันไม่มีอะไรพลิกโผหรอกเมื่อวานนี้ก็เข้าพบนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไปหารือเรื่องเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงต่างประเทศพอดีคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รอการโปรดเกล้า
ค่ะ
และอาจจะใช้เวลาเข้าไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณพร้อมกับการปรับครม.เศรษฐาสองซะด้วยซ้ำไป ขณะที่เมื่อวานอีกภาพหนึ่ง ดร.ปานปรีย์อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศที่ลาออกหลังจากไม่ได้รับหลังจากไม่มีตำแหน่งรองนายกหรือเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วตัดสินใจลาออกเพราะเป็นเรื่องของหลักการและความสง่างาม ถ้าไม่เคยตั้งคู่กันตั้งแต่ต้นไม่เป็นไรแต่พอควบแล้วถึงเวลามาลดเหลือตำแหน่งเดียว เดินทางไปต่างประเทศเขาจะคิดว่าผมทำผิดอะไร เมื่อวานนี้ไปที่กระทรวงต่างประเทศหลังจากออกจากโรงพยาบาลช่วงกลางคืนของวันก่อนหน้า
ค่ะ
แล้วเป็นภาพแบบนี้น้องไบร์ท
นี่ค่ะ
แต่ จะสวยสู้พวกพี่ๆเขาไม่ได้นะ
มีบางช่วงบางตอนท่านผู้ชมต้องนึกภาพดูนะ ว่า คุณปานปรีบอกว่ายังไงนะ
คือจริงๆมาไม่ได้แจ้งล่วงหน้าค่ะ ก็ตกใจเพราะว่าข้าราชการทุกระดับเนี่ยลงมาอำลาเกือบทั้งหมดเลย ก็เลยพูดกับข้าราชการไปว่าเป็นการอำลาชั่วคราวนะ ไม่ได้ไปไหน ยังเรียกใช้งานได้ตลอด ถ้ายังเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ยินดี
อืม
ยินดี
มันเป็นภาพสามภาพที่เกิดขึ้นในเวลาไล่เรียก นายกกับว่าที่คนใหม่อยู่ที่ทำเนียบตึกไทยคู่ฟ้าเมื่อวานนี้นายกเรียกรัฐมนตรีใหม่หลายคนมาพบ
ค่ะ
เหมือนกับมอบหมายงาน ที่กระทรวงต่างประเทศรัฐมนตรีปานปรีอำลาข้าราชการจำนวนไม่น้อยหลั่งน้ำตา